อิหล่าสิบวชโดนปานใดอยากรู้ ขอเวลาเรียนจบก่อนเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิบวชโดนปานใด อยากบวชค่ะ อยากห่มขาวให้แม่เบิ่งสักเทื่อหนึ่งค่ะ ในชีวิตก็ยังดีค่ะ
บวชแล้วหาสึกเด้อ บ่สึกไปร้องเพลงอยู่หน้ากุฏิเดะ บาปก็ช่างเด้อทางนี้ บ่ได้ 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 บ่ได้
เอ้า เว้าซ้ำซ้ำดู๋แท้ค่ะ
เอ้า ก็เว้าแล้วเนาะ เอาเท่เนาะ
เอาอิหยัง
คนจริง
เอาอิหยัง
คนจริง
เอาอิหยัง
เอา <laughs> เอาหนู <laughs>
<laughs> หาไปอาบน้ำก่อนเป็นหยัง
โอ้ ห้องน้ำมันบ่แล่นหนีดอก
เอ้า หนูก็บ่แล่นหนีดอก หนูก็อยู่หม้องนี้แหล้ว
อยากบ่นำเนาะ อ้าย คัก คักแท้น้องเขตไปร้องเพลงในวัดเลยติ ฮ้วย ลองเบิ่งล่ะครับผม มันบ่สึกเป็นนี่ ถ้าไปบวชแล้วบ่สึกเป็นนี่ ฮ้วย หน้ากุฏิ กุฏิเลาอยู่ไส สิถามจั่งซี้โลดแหล้ว เอาเครื่องขยายไปร้องอยู่หน้ากุฏิโลดแหล้ว
เอ้า อ้ายสิรู้บ่หนูไปบวชอยู่วัดใด หนูบ่บอกอ้ายดอกหนูสิไปบวช
โอ๊ย บ่บอกก็ช่าง อ้ายตามสืบคือเก่า
เอ้า อ้ายก็บ่เห็นหนูคือเก่าเนาะ
เห็น เห็น เห็นคือเก่า
เห็นคือเห็นหนู
เอ้า คือว่าสิบ่หนีอ้าย เอ้า อ่า อ่า
หนูบ่ได้หนีอ้าย
อา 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 ถ้าบ่หนีก็ต้องรู้ อย่า
แค่ไปห่มขาวให้พ่อกับแม่ซื่อซื่อครั้งหนึ่งในชีวิต บ่ได้หนีอ้ายสักหน่อยค่ะ
เอ้า ถ้าหนีก็คือสิ สิบ่รู้นั่นล่ะ
อ้ายคือสิรู้หนูบ่ได้หนี แค่บอกว่าสิไปห่มขาวให้พ่อแม่
อืม ไปร้องอยู่หน้ากุฏิโลดแหล้ว ลองเบิ่ง ย้านแต่พระแต่เณรอยู่ในวัดมา อั่น ดึงดึงดังดัง ดึงดึงดังดัง พู้นแหล้ว <laughs> ไปร้องเพลงพระมาเต้นนำบ่ไหวเดะ
ติดไป อยู่หน้ากุฏิ แม่นค่ะ แม่นค่ะ พี่เว้าถูกค่ะ พี่ยุพาภรณ์ค่ะ มารบ่มีบารมีบ่เกิด
เนี่ย
แม่นค่ะ
อ้ายเป็นมารบ่ซั้น
บ่ค่ะ อ้ายเป็นคนของใจ
โอ้ ตายรอบที่ล้านแล้วมั้งนี่
เอ้า